สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบกันนะเหมือนเคยใน GotchaChannel ค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม RagnarokLandverse Thailand นะคะ วันนี้น้ำจะมาเปิดกล่อง Nova Fun Box เนี่ยค่ะ วันนี้น้ำจะมาเปิดกล่อง Nova Fun Box นะคะ ซึ่งเป็นของกิจกรรมครบรอบ 1 ปี RagnarokLandverse Thailand เนาะจำนวน 100 กล่องแล้วกันเนาะ107 มีตอนนี้มี 107 ก็เปิด 107 กล่องก็ได้ ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะคะ โดยกิจกรรมครบรอบ 1 ปี RagnarokLandverse นะคะ ก็เริ่มไปตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็จะจบในวันที่ 13 สิงหานี้เนาะ ก็ตอนนี้ก็ยังสามารถทำได้อยู่นะคะ ส่วนรายละเอียดกิจกรรมนั้นเดี๋ยวน้ำแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกัน กิจกรรมนี้หลักๆก็คือให้เราเล่นมินิเกม 4 อัน แล้วก็ให้ลง dungeon 1 ครั้งต่อวันค่ะ โดยให้เราเก็บสะสมการ์ดตัวอักษรให้ครบ แล้วเอาไปแลกกล่องเพื่อลุ้นไอเทม ไอเทมที่เราจะลุ้นหลักๆก็คือหินฟิก 0.1 กับ costume Giant Angelin โอเคค่ะ เราไปลุ้นกันเลยดีกว่าว่าน้ำจะได้อะไรบ้าง แต่ก่อนจะไปนั้นน้ำรบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆกดกันแล้วก็ไปชมกันเลย ตอนนี้น้ำก็มาอยู่กันที่เมืองอิสลูดนะคะ ช่วงอันนี้อยู่ข้างบน จะได้อะไรบ้างเอ่ยใน107กล่องนี้ไปดูกันเลย เดี๋ยวน้ำจะทำผลรวมไว้ให้นะคะ ตรงในคลิปว่าเราได้อะไรบ้าง ใน107กล่องนี้ ฮึบๆก่อน ฮึบๆฮึบๆเอาเลิกเอาชัย <laughs> โอเค กล่องแรกนะคะมา ไวเบเนียม กล่องที่2ได้เป็นยานะคะ กล่องที่3ยังเป็นยาอยู่ กล่องที่4อึ๊บ กี่สกอร์5ไวเบเนียมอีก โอ้ย ไม่ได้ละ ผ่านไป7กล่อง8 8ยังไม่มา 9ซ้ำนะคะ เป็นกีดสกอร์นะ มา ต่อกันเลยInfinity Ding นะคะ อันนี้เป็นระดับ SR ปะระดับ SR นะ ไปกันต่อ อึ๊บ ยังไวเบเนียมอีกแล้ว ไวเบเนียมอีก ย้ายที่ อ่ะ ต่อ ปั๊บ มานา small mana ได้บ่อยมากเลย ได้ไข่นะ หินฟิก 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 ยังนะคะ เป็นโทเค็น อึ๊บ ต่อกันเลยนะคะ Special Defense Potion ไป อึ๊บ หินฟิก ยังนะคะ <laughs> Mystery Life Potion อ่ะ ยังเงาเงากันอยู่ อึ๊บ เอาเสียจังหวะอีก <laughs> ASVD Potion นะ ยังได้พุดดิ้งมา ไหนเราลองมาเปิดข้างพี่เบิ้ม 70 กอง ฮึบ 65 แล้ว จึ๊บ ขีดสกอร์นะคะ จึ๊บ โป๊บคุกกี้ 2 ชิ้น ได้อะไรเริ่มได้อะไรแปลกๆละ โป๊บคุกกี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ แต่ยังเป็นระดับ R นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะลุ้นหินฟิก 0.1 นะ แล้วก็คอตูมแจนเจลิงก็ได้นะ 2 อันนี้ยังไม่ออกนะ มา <laughs> ไม่ไป <laughs> เสียจังหวะ ไปที่เดิมดีกว่า อึ๊บ โอ้ยหินฟิกกันว่าโอ้ย อยู่ๆก็มา ไหนดูสิ นี่ได้แล้ว1 เมตร จากกล่องที่46 นะ ไปกันต่อ เหลือคอตูม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค 40 กล่องสุดท้ายนะคะ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่า เราจะได้หินฟิกอีกอันนึงหรือเปล่า หรือเราจะได้คอร์สหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เอาคอร์สก็ได้นะ อยากได้คอร์สมาให้ตัวละครนะ โอเค อ่ะ 40 กล่องสุดท้าย 40 36 ตึ๊บ ก็ยังเหงาๆอยู่นะเพื่อนๆ ยังไม่ได้คอร์สนะ 20 กล่องสุดท้ายแล้ว เข้าสู่ 20 กล่องสุดท้ายนะคะว่า เราจะได้หินฟิกอีกหนึ่งอันไหม หรือว่าได้คอร์สหรือเปล่านะ มา ลุ้นกัน 19 18 17ไหนเรามาข้างพี่เบิ้มสัก 5 กล่อง 10นี่คือเราเปิดไป102กล่องแล้วนะ เพราะว่าเหลือ5กล่องสุดท้ายเท่ากับว่าเราเปิดไป102กล่องแล้ว เราได้ หินฟิก 0.11 อัน มา 5 กล่องสุดท้ายคอร์สต้องมาบ้างแล้ววะ คอร์ส โอเค สรุป107กล่องนะคะ ก็คือ ได้หินฟิกมา1อัน ก็กิจกรรมครบรอบ1ปี RagnarokLandverse Thailand นี้ก็ยังมีอยู่นะคะ ก็จะหมดในวันที่ 13 สิงหานี้เนาะสำหรับเพื่อนๆที่ยัง ไม่ได้ทำกิจกรรมนะ ก็ยังทำได้อยู่นะคะ ก็มาลุ้นไอเทมกันได้นะ โอเค งั้นวันนี้ น้ำขอลาไปก่อน ก็แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้น้ำขอลาไปก่อน บ๊ายบาย